หนังสือเรื่อง กุญแจใจ ตอนที่ 31 อุบายธรรมจากการล้อมวง จากที่ได้มีโอกาสไปร่วมวงสนทนาธรรมกับผู้คนที่สนใจปฏิบัติธรรม ทั้งที่เห็นแล้วว่าตัวเองมีความทุกข์ มาปฏิบัติเพื่อลดความทุกข์ และที่คิดว่าตัวเองมีความสุข แต่อยากปฏิบัติธรรมเพื่อเอาบุญ ในการล้อมวงจะมีการแบ่งประสบการณ์ในการฝึกคิด อุบายธรรมที่ใช้ และผลของการได้เห็นความจริงของผู้ที่ได้สัมผัสความจริงมาบ้างแล้ว และมีการฝึกหาอุบายธรรมที่อยู่รอบๆตัว ว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเอามาสอนใจได้หมด แต่ต้องช่างสังเกตสักนิดนึง รวมทั้งเมื่อเจออุบายธรรมแล้ว ก็ต้องฝึกน้อมมาหาตัวเราให้ได้ จึงจะเกิดประโยชน์ในชีวิตจริง อุบายธรรมไม่ได้อยู่ในหนังสือ ไม่จำกัดว่าต้องไปหาที่วัด แต่จะพบได้ตลอดเวลา ดังเช่นที่ท่านได้อ่านมาแล้ว และจะได้อ่านต่อไป มาหาอุบายธรรมส่วนตัวกันดีกว่า เจออุบายธรรม หรืออะไรที่สะดุดใจแล้ว อย่าลืมทำตัวช่างสงสัย ให้ปัญญามันได้เดินต่อไป เราคิดเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจเก่ง เพราะทำมาเป็นสิบสิบล้านครั้งจนชำนาญ แม้แต่ตัวเราเองยังจับความคิดนั้นไม่ทัน รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็กังวล โกรธ หรือไม่พอใจไปแล้ว หลายๆครั้งที่ได้ล้อมวง ก็จะได้ฟังอุบายธรรมจากญาติธรรมที่มีประโยชน์ เมื่อน้อมคิด แล้วเราล่ะ ตามได้ จึงขอเก็บเอาอุบายดีๆมาฝาก วันนั้นไปจับกลุ่มล้อมวงที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง โดยผู้เข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่และพนักงานในรีสอร์ทแห่งนั้น เจ้าของอุบายที่จะเล่าต่อไปนี้ เขาเป็นคนสวนของที่นั่น ที่คอยตกแต่งดูแลสวนในรีสอร์ท เขาได้อุบายจากต้นบัวดิน ช่วงนั้นบัวดินออกดอกสะพรั่งเต็มสวน มีหลายสี สวยงามมาก เขาบอกว่าต้องตัดถึงจะออกดอก คือต้นบัวดินซึ่งเป็นใบล้มลุกนี้ จะให้ออกดอกสวยอย่างที่เห็น คนสวนต้องตัดต้นและใบ เหมือนตัดหญ้า ให้เหลือพ้นดินสักคืบหนึ่ง แล้ววิทยากรก็ให้เขาน้อมเข้าหาตัวว่า การตัดต้นบัวดินก็เหมือนการลดการทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เช่น การจับผิดเพ่งโทษคนอื่น การนินทาเจ้านาย เพราะทำไปแล้วเราเสียเวลา เสียอารมณ์ ถ้าไม่ตัดสิ่งที่เป็นส่วนเกินเหล่านี้ ต้นบัวดินก็จะไม่ออกดอก เพราะปุ๋ยจะไปเลี้ยงใบหรือส่วนอื่นๆที่ไม่ต้องการ จนไม่พอที่จะทำให้ต้นบัวดินออกดอกได้ ก็เหมือนกับเรา ถ้าทำเรื่องไม่มีประโยชน์บ่อยๆ ก็จะรู้สึกเหนื่อย พลังงานที่จะไปคิดแก้ไขตัวเอง หรือสร้างสรรค์สวนสวยๆก็มีน้อยลง ดอกก็ไม่ออก คือผลดีก็ไม่เกิดกับตัวเอง อีกอุบายหนึ่ง ได้ฟังจากญาติธรรมที่เข้าร่วมอบรมธรรมะที่เขาใหญ่ในวันสุดท้าย เมื่อวิทยากรให้ผู้ร่วมแต่ละคนเล่าถึงสิ่งที่ได้จากการเข้าอบรม ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้าน พี่เขาเล่าว่า เมื่อคืนหลังจากล้อมวงจบตอนดึก ก็กลับบ้านอาบน้ำ และกำลังจะแปรงฟัน ปรากฏว่าทำแปรงสีฟันหล่นลงไปในส้วม ก็คิดว่าจะทำอย่างไรดี จะไปหาซื้อแปรงใหม่ก็ไม่ได้เพราะดึกมากแล้ว จะไปถามคนอื่นที่มาด้วยกันในบ้านหลังอื่นก็เกรงใจ ใจก็ไม่ค่อยสบาย พยายามคิดว่าจะทำอย่างไรดี แปรงหล่นไปในโถส้วม เปียกน้ำในโถส้วม จึงพิจารณาเห็นว่า น้ำนั้นที่คิดว่าสกปรก จริงๆแล้วก็ไม่ต่างจากน้ำที่ออกมาจากก๊อกที่ใช้แปรงฟันทุกครั้ง แปรงสีฟันก็เอาไว้ทำความสะอาดสิ่งที่สกปรกคือปากของเราอยู่แล้ว ถ้าปากสะอาดจริงก็ไม่จำเป็นต้องแปรงฟันก่อนนอน ตื่นเช้ามาก็ต้องไม่มีกลิ่น แต่มันไม่สะอาดจริง เพราะเราต้องทำความสะอาดทุกเช้าเย็น ถ้าไม่ทำความสะอาด ในปากก็จะมีแต่กลิ่นขี้ฟันส่งกลิ่น ไม่ต่างอะไรกับสิ่งสกปรกในโถส้วมที่เรารังเกียจ แถมส้วมนี้เราก็ใช้อยู่คนเดียว และทำความสะอาดอย่างดี เมื่อคิดได้อย่างนี้ เลยตัดสินใจเก็บแปรงขึ้นมาทำความสะอาด แล้วนำมาแปรงฟันอย่างสบายใจ ความรู้สึกของการใช้แปรงที่ตกส้วมแปรงฟัน ก็ไม่ต่างจากการแปรงเดิมเลย ฟันและปากก็สะอาดเหมือนกัน เขาจึงเห็นว่า ความไม่สบายใจเกิดจากการแบ่งแยกว่าปากของเราสะอาด และน้ำในโถส้วมต้องสกปรกนั่นเอง นี่เป็นข้อยืนยันว่า ใครๆก็ปฏิบัติธรรมได้ เริ่มง่ายๆแค่สังเกตสิ่งที่เป็น สิ่งที่ทำ แล้วคิดน้อมมาสอนใจเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง ทั้งกับหน้าที่ทางร่างกายภายนอกและทางใจ ดังเช่นที่พี่คนสวนได้ประโยชน์จากการสังเกตวิธีที่เขาดูแลต้นบัวดินให้ออกดอก สามารถนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเขาได้ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไป เพื่อไม่ให้มาบั่นทอนกำลังกายและใจในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ถ้าใจไม่ปกติ ก็ให้สังเกตว่าไม่ปกติอย่างไร มีสาเหตุมาจากอะไร แล้วสังเกตสิ่งรอบตัวเพื่อนำมาสอนใจให้ใจยอมรับความจริง เหมือนที่เจ้าของแปรงสีฟันได้ประโยชน์ จริงๆแล้วก็การพบกับความจริงครั้งนี้ ไม่ใช่แค่กล้าทำให้เขาหยิบแปรงสีฟันที่ตกส้วมมาแปรง แต่เขายังพบว่าความเชื่อหรือความเคยชินที่ขาดการพิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุผล ทำให้ชีวิตเขายุ่งยากเพียงใด การค้นพบความจริงครั้งนี้ ได้จุดประกายให้เขาได้สังเกตตัวเอง เพื่อสะสางพันธนาการทางความคิดเหล่านั้นให้ลดน้อยลง เพื่อมีชีวิตที่เรียบง่าย และเป็นอิสระ